สวัสดีครับ ผมดีแลนสมิธจากร้าน Godprojexth Shop นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ซี เอ็ม ดี ค่าขาวนะครับของ Piriya V สาม นะครับ อ่าตอนนี้ก็เหมาะสำหรับพวกที่เล่น roleplay นะครับ หรือว่าพวกที่เป็นสตรีมเมอร์นะครับ ก็อันนี้เป็นค่าขาวสามารถใช้ได้ทุกเซิร์ฟเลยนะครับ เป็นค่าขาวเนียนๆเลย เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้เลยนะครับ อ่า เราได้โปรแกรมมาเป็นแบบนี้แล้วก็ run ไปก่อนนะครับ <coughs> เราก็กด run ได้เลย อ่ะเดี๋ยวรอมันโหลดคีย์สักครู่นะครับ อ่าพอโหลดคีย์แล้วก็ใส่คีย์ไปเลย อันนี้ก็รอมันโหลดสักครู่ อ่าพอขึ้นหน้านี้เราก็ใส่คีย์อีกรอบ อ่าแล้วก็จะได้มาเป็นหน้า ซี เอ็ม ดี แบบนี้นะครับ ก็กด run ซี เอ็ม ดี No Pro ไปเลย อ่า โอเค แล้วก็ไปเล่นได้เลยนะครับ
ถึงฝันมันจะไกลไม่เป็นไรกูต้องเอื้อมไปอีกอุปสรรคมาแค่ไหนกูก็ไหวเพราะว่าเครื่องกูติดคุยเลยไอสัตว์นี่ปัจจุบันไม่จมปักกับเป็นเรื่องอดีตกูยังคงโฟกัสต่อเนื่องไปอีกแต่งรำให้สัมผัสให้มันเชื่อมกับ beat มึงไม่ชอบกูมึงก็เลื่อนไปดีจะแรปมึงก็แรปมึงจะเอื้อนมึงก็เอื้อนไปดีแล้วกู run กันทุกแนวจะไปแถบแล้วว่าโอแล้วตั้งแต่เกิดจนกูเติบจนกูโตแล้วถ้าตายกูไม่ซ้ำมึงก็สี rainbow ดูกูดึงกูไปคิวเขาเรียกวิถีเอนโซทำหน้าปวดคิวให้มึงแดกอีโนมีผัวมีผลแล้วมาหัวมีโนปากมีหมาในสมองมีโคงบอกเพลงกูไม่ดังโถยกำมือตัวที่โฟไอสัตว์มาหุบปากไอ้กากเถียงพ่อเถียงแม่มึงด้วยเฮียไอ้บาปทำตัวหยาบๆโดนกูซัดที่ปากช่วยอยู่นิ่งๆอย่าไปพลาดีกว่าไอสัตว์และพลังกูเต็มร้อยไม่ต้องชาร์จอีกพวกกูบรรจงเขียนรามมาตะคูแบบว่าคลาสสิกคำกูอย่างคมเยือกเย็นเหมือนกับอาร์กติกแรปโคตรไหวเร็วแรงยิ่งกว่าฟาสสิบความกูเฟี้ยวโคตรสแวกแก๊กคำศัพท์มึงยังกระเจียวก็แดดมันแรปแรปตีนกูมึงเอาไปเคี้ยวอร่อยดังจอบแจ๊บแม่มึงตื่นมากลางดึกเพราะเสียงดังก๊อกแก๊กแล้วพลังกูจัดเต็มแบบว่าทรงเครื่องเคี้ยวกูเลือกกระเซ็นอยู่ในดงอยู่ในวงเชือดฝันมันจะเป็นแต่ไม่เป็นไรกูยังคงเอื้อมโลกหมดเพลงปิดเองไม่ต้องมีคนเชื่อมเปรียบกูไป เอ เค เปิร์มึงแค่อัดลมเปลี่ยนจากกระอัดเพลงสับกลับไปอัดคนไหนแค่ไปโตเต็งเดี๋ยวกูเอาหมัดชนวัดกันในตัวเพลงเส้นยังกระด่าคนคุยมึงไม่ต้องมาพาไม่ต้องมาอ้างก็ต้องมาแพ้ก็ต้องมาพังไม่ต้องร้องงอแงมาตั้งแกงก็ได้เดี๋ยวกูจะดิสให้มึงร้องไห้มาเลยก็ได้ไม่มีต่อให้เดี๋ยวกูจะซัดเต็มแรงไงกูแรปฟลิปสลับคำให้มันยิบให้มันซิกแซกบอกลูกพี่มึงอย่าเก่าเดี๋ยวได้แอดมิดเดี๋ยวกูโดดไปทุบหน้ามึงได้พิกแอคให้มึงทางแกงเข้ามาแรปดิสอะเคียวมึงทางแกงมากับคิดแคทเมียมึงสวยดีมาแจ๊ดดีส่วนเพลงมึงจะดิสมึงก็ดิสเพราะกูฟิตและไอ้เสี่ยวอยากจะดิสไอ้ชะตาจะขาดเชื่อมึงเตรียมตัวอย่าปากกากระดาษเดี๋ยวกูตัดสิทธิ์เดี๋ยวกูกากระบาดคือเพลงมึงดูโง่มันดูกากไอ้สัตว์คนในแก๊งมึงมีแต่ตัวประหลาดอย่ามาติดตัวกูกูก็โรคระบาดพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวมึงได้กระอักเดี๋ยวกูซัดมึงทีเดียวให้หน้าสะบัดและระดับโลกกระจอกอย่ามาเทียบกับสัตว์อยู่ในเกมมันก็ได้ไม่แค่เบี้ยกระกากเสริมไม่เข้าเรื่องเดี๋ยวเดี้ยงไอ้สัตว์แล้วคือป่าไม่ตั้งสัตว์มันคนเงียบดีกว่ามึงทำตัวเฮี้ยๆเดี๋ยวกูเรียกมาด่าแล้วถ้าสัตว์เป็นคนผิดที่ไอ้เฮี้ยมากลางมึงมันต่ำตอไม่แค่ดินให้มันเตี้ยระดับแล้วคือแกมึงมากาดเดี๋ยวกูซัดให้มันเกลี้ยงตำหนักระดับแค่ตำบลจะมาเทียบจังหวัดแรปมึงไม่คมแต่มันเฮี้ยไอ้สัตว์ดินไม่ได้ขึ้นมึงคงเครียดกันหนักแล้วพวกมึงจะได้อึ้งตอนมึงเทียบประวัติป่ามึงคนดีมันมีหมามาขุดมึงมาน้ำคลองกูมาหาสมุด สั่งมึงกลัวจัดตอนกูบุกไปหาทำพบว่าจนมึงขาสะดุด เห็นกูไม่สนและสนุกสนานเฮียกูเป็นคนไม่ใช่สวนสนุกแต่มึงมาตอบมาสรุปคำถามตอบมาไม่ถูกระวังหัวจะหลุดเดี๋ยวกูเป๊ปน้ำท่อมอยู่ในแก้วเยติที่กูรับไปทุกท่อนเนี่ยมันแค่ basic กูปล่อยคำแบบมันยังอยู่บน
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัว Piriya V สาม นะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาซื้อในเว็บไซต์กันได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นใน Discord ก็ได้นะครับ ซื้อได้สองช่องทางแต่ว่าในเว็บไซต์จะสะดวกมากกว่านะครับ ก็ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาททุกตัวนะครับผม นะครับ มีเยอะมาก ขอบคุณมากครับ